ทำไมทำหน้ามึนๆ จะไปไหนเนี่ย
จุนว่ะ
บักโต๊ด
ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปยังเกาะล้าน นั่นเอง ซึ่งเราจะนั่งรถไฟกันไปกันเป็นครั้งแรกของน้องยูเลยนะเนี่ย ก็คือเราจะเริ่มตั้งแต่สถานีหัวลำโพงจ้า ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราเตรียมรัดเข็มขัดแล้วก็ไปเที่ยวพร้อมกันเลย
ถึงไหน ถึงบ้านมั้ย นอนเลยจ้า
ไม่ทัน
ฮะ
เกือบไม่ทัน ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดยืนอยู่ก็คืองงแล้วอะว่าแบบ ถ้าเกิดยืนอยู่ก็คงแบบไม่ได้ขึ้นแล้ว
คงจะ bye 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 bye
ปี๊ดน้องอยู่แล้วจ้ะอาจจะมีเสียงแบบเพลงกรึ้มกรึ้มกรึ้มครึ้มสักหน่อยเนื่องจากว่าข้างบ้านเปิดเพลงดังมากแค่นั้นแหละไม่เป็นไรเลยสภาพบ้านเขินบ้านจัง เรามาต่อกันเลยดีกว่าเนาะก็คือ ที่หยุดพอแล้วว่าคือทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ย หยุดเผาทำไมกำลังงงอยู่เลยกำลังงงอยู่เลยมาหยุดเผาทำไมคือขอเกริ่นไว้ก่อนที่เราตกรถไฟอ่ะเพราะว่าเราหาชานชาลาไม่เจอเว้ย โอเคปะเราหาชานชาลาไม่เจอเราก็เลยเกือบตกรถไฟซึ่งเราอะตื่นตั้งแต่ตี 5แล้วรถไฟอะมันออก 6:45 ใช่ไหมเอ้ยเราตื่นตี 5:30เราทันอยู่แล้วชิวๆ เสร็จแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เราอะไปยังสถานีตอน 6 โมงแล้วเราก็ไปยืนรอตรงนั้นไว้เพราะเราแบบไม่รู้ว่าชานชาลาไหนเราก็รู้ แหละว่ารถไฟขบวนนี้นะขบวน997นะโอเคเรารู้ขบวนแล้วแต่เราไม่รู้ชานชาลาไง ซึ่งก็ไปยืนงงๆไปยืนงงๆประมาณ45นาทีหรือเกือบครึ่งชั่วโมงเนาะนั่นแหละเพราะว่ารถไฟออก45 6:45ลองไปลองมาก็แบบเริ่มเอะใจแล้วเอ้ยรถไฟมันไม่มาสักทีว่าเมื่อไหร่มันจะมาวะ ด้วยความที่แบบ เริ่มเอะใจละ ก็เลยไปถามพี่แถวนั้นพี่แถวนั้นว่าเฮ้ยอย่างนี้ดีกว่าทำไมน้องเงียบไปอีกอะ ไม่สิทำไมน้องยังยืนอยู่อะไม่ใช่สิ บอกพี่เขาบอกว่าขบวนน้องอะใกล้ออกแล้วขบวนน้องใกล้ออกแล้วพูดแล้วยังกลัวอยู่เลยบางเขาตื่นเต้นเรียกว่าตื่นเต้นดีกว่ายังคงตื่นเต้นปัจจุบันก็คือพี่เขาน้องก็บอกว่า เฮ้ย น้อง รถขบวนนี้กำลังจะออกแล้วใช่เป็นเขาพูดอย่างนี้ไม่ออกแล้วดิฉันก็เลยเฮ้ยจริงเหรอ เราพูดด้วยแบบวิ่งแบบวิ่ง8 คูณ 100อะวิ่งแบบคูณ 100เพื่อไปยังรถไฟขบวนนั้นอะเพราะว่ามันจะตกรถแล้วเว้ยซึ่ง ขอนอกเรื่องเล็กน้อยก็คือเราไม่ได้ตั้งใจจะไปเกาะล้านเว้ยที่จริงอะเราตั้งใจอะจะไป พะเยานั่นเองเพื่อเราอยากไปหาเพื่อนแล้วเสร็จแล้วว่านัดเพื่อนดิบดีทุกอย่างเราวางแผนหมดแล้วว่าเฮ้ยไปหาเพื่อนนะเราจะไปตรงนี้ตรงนั้นตรงนั้นเรายังไม่เฉลยเพราะว่าอาจจะมีตอนหลังว่าเราจะไปพะเยาไปทำอะไรบ้างก็เกี่ยวอะไรวะนั่นแหละก็คือเราก็ถึงไหนแล้ววะ ก็คือเรานัดเพื่อนอะไรหมดแล้วใช่ปะ แต่ปรากฏว่าอีตัวเนี้ย <laughs> จำเวลาขึ้นรถผิด ตกรถซึ่งวันนั้น บุญซ้ำกรรมซ้อนหรือเปล่าไม่รู้ก็คือเต็มทุกเที่ยวไม่ว่าจะไปที่ไหนก็คือเต็มทุกเที่ยวก็คือเปลี่ยนรอบไม่ได้เลยก็คือง่ายๆก็คือไม่มีรถไปเลย เมื่อไม่รถไปปุ๊บทำไงล่ะไปพะเยาไม่ได้ละก็เลยมาที่เกาะล้านแทนแค่นั้นแหละไม่เป็นไรก็แค่นี้แหละ ไปต่อไปเราก็ไปยัง เกาะล้านกันต่อเลยเกาะล้านแบบงงๆกับฉบับน้องอยู่ที่พูดก็ยังงงๆนั่นแหละเราจะงงไปด้วยกันก็คือไม่เป็นไรคำว่างงคือรายการนี้ก็จะงงทุกอย่างในโลกนี้เหมือนกับคนพูดอยู่ก็งงว่าตัวเองพูดอะไรบ้างโอเคเราไปเริ่มความสนุกกันที่เกาะล้านเลย ปี๊บแหละ
ดึง ครับ ครับ ต่อไป
คันที่สองใช่ไหมตั๋ว
ครับ
ตั๋วคันที่สองเลขที่นั่งที่41กับ42นะครับนั่งตามเลขที่นั่งที่ระบุไว้ในตั๋วนะเชิญเลยครับ
ครับ
แล้ว เกือบตกรถ แม่น้ำตาซิ่งดีกว่า เฮ้ยถ้าเกิดเธอไม่เอะใจคือตกรถนะไว้ก่อน
ใช่ไหม
บอกไว้ก่อนว่าตกรถของมันตกไม่ใช่รถสิเป็นรถไฟรถไฟ
ครั้งแรกก็ตกรถเลย
เออที่กระโดดเกือบมือชี ก็คือไม่ได้ถ่ายไอตอนที่วิ่งแบบวิ่งหมดพลังความคิดจากตรงเหนือนะจากเหนือ คอแต่ช่างแบบ
เดี๋ยวเราก่อนก็เดี๋ยวไป แล้วก็
ไปต่อเหนื่อยชิบเองไปเลยต่อ
ปูนปูนจึกอยากปูนปูนรถไฟจะพาเราไปยังสถานีปลายทางนั่นก็คือสถานีพัทยาของเรานั่นเองตบมือ แล้วเมื่อเรามาถึงสถานีแล้วไม่ต้องตกใจว่าเราจะไปไหนกันต่อดีมันจะมีรถสองแถวเว้ยมาจอดเพื่อส่งเราไปยัง แหลมบาลีไฮหรือว่าพัทยามันก็ที่เดียวกันนั่นแหละ เพื่อข้ามฟากไปยังเกาะล้านถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาหยิบห่วงยางแล้วเราไปเกาะล้านกันเลยปิ๊บปิ๊บ
เอ้ยอยู่แหลมบาลีไฮแล้ว บอกว่าแหลมบาลีไฮแหลมบาลีไฮแล้วต้องมีลูกคอเนื่องจากว่า มันจะมีแบบ
ต้องรีบเดินไหม
ซึ่งรถไม่ใช่รถสิเรือข้ามฟากมันจะ10 โมง ใช่แบบว่า10 โมงเนาะ
ต่อไปเที่ยง
เราต่อไปเที่ยงเย่ แต่ถ้าเกิดสปีดโบ๊ทอะถึง
200
ซึ่งเราก็ประเภท
แพง
ไม่รู้ นั่นแหละเราก็เลยโอเคเที่ยงก็เที่ยงแล้วเรือจะไปอยู่ที่ไหนตอนเที่ยง
หาอะไรกินข้าวก่อนไหมอะ
อุ้ยเฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะเธอดูเรือตรงนั้นนะดูเรือ ออกไปประเด็นคือเห็นเรือดำนั้นว่าลำที่กำลังจะออก
ไม่คือต้องเร็วเป็นของเรา
นั่นแหละใช่
เราเสียเวลาการถ่ายรูปของเราเมื่อกี้
ใช่
ไม่เป็นไรครับ
ซึ่งไปแล้วคือแค่เดินไม่กี่ก้าวเธอเห็นตรงนั้นนะก็ถึงแล้ว ชีวิตดูเศร้าใจแต่ไม่เป็นไรรอต่อไปลองไปดูอีกรอบ สู้ต่อไปค่ะเคที ซึ่ง มาทะเลต้องไม่กลัว แดดแต่นี่เดินกลางโลก เพราะว่าใช่ก็ตอแหลก็ตอแหล โอ้แดดก็คือมาทะเล
หรือมีอีกทางหนึ่งอ่ะเราสามารถไปได้เลย
ก็คือ
ว่ายน้ำไป
ถุยโหดแปลว่า น้ำมันจะเขียวเหมือนมีจระเข้อยู่แล้วก็
น้ำทะเลไหม
ไม่ อันนั้นมันขึ้นได้ป่ะ
หืม มันจะมีไปท่าเรือแหวนซึ่งเราไม่ได้ไปท่าเรือแหวนเราไปอันนะ ท่าบ้าน
ถ้าหน้าบ้านว่าเขาเรียกแบบเสือแบบ
ท่าหน้าบ้านจริงๆมันเป็นที่แรกของเราที่เราไปแบบไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้เลยก็คือยังงงเลยแม่งถ้าหน้าบ้านมันเขียวเลยวะ
สงสัยจอดปุ๊บถึงหน้าบ้านเลยอย่างงี้มั้ง
เออดีกว่าเขาก็ว่าอยู่
แล้วมีท่าหลังบ้านท่าข้างบ้าน
แล้วก็ป้าข้างบ้าน
ท่าประตูรั้ว
นั่งข้างหลังนั่งข้างหลัง
ข้างหลังใช่ไหม ไป
เราเปลี่ยนแผนกันแบบ งงเนื่องจากมันมาเที่ยงดังนั้นเราจะไปหาดตาหวานแล้วก็ไปถ่ายเฮ้ยมันจะลงที่หาดตาหวานเนาะลงที่หาดตาหวานแล้วก็
ใช่ลงหาดตาหวาน
ไปถ่ายรูปแถวนั้นแล้วเสร็จแล้วอ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดเสีย20 บาทขึ้นสองแถวแล้วก็ไปลงหาดหน้าบ้านได้ซึ่งหาดหน้าบ้านอ่ะก็จะมี คนที่จากที่เราไปพักโรงแรมอะมารับซึ่งถือว่า work มากเราเปลี่ยนแบบงงๆ แล้วก็มาแบบงงๆด้วย นั่งได้เนาะ
โอเค
นั่นแหละคือที่ที่ work
เดี๋ยวเจอกันอีกชั่วโมงนึง
อีกชั่วโมงนึงเราต้องใส่เสื้อชูชีพป่ะ
ใช่ละ โอเคเจอกัน
เจอกันเดี๋ยวจะมีภาพรีวิวสวยๆมาฝาก แบบงงๆ ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูป
ใครอยู่ วิดีโอไง
เออ เดินเลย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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกาะล้านอยู่ตรงโน้นไปตรงโน้น เราได้เดินออกมาจากเรือแล้วและนี่คือทางเดินที่เราจะเดินไปเรื่อยๆ ซึ่ง เราไม่กลัวแดด
เดี๋ยว
เราไม่กลัวแดด เราไม่กลัวแดดเลยไม่กลัวแดดเลย
มันพูดสิเวลาพูดอะ
ไม่ได้เลิกลักเลย ไม่ได้เลิกลัก ไม่ได้เลิกลักไม่ได้เลิกลัก เราก็จะเดินจากหาดตาหวานแล้วก็ไป ยันท่านาบานแม่ แม้ว่าจะตายคาแดดก็ยอม แต่ไปเดิน เราเดินจากตรงนี้ถึงท่าน้ำบานเลยใช่ไหม ซึ่งเราได้เหมือน GPS แล้วมันบอกว่าอยู่ที่2 กิโลแล้วก็จะเดินไป2 กิโลด้วยกัน ตายเป็นว่าตาย เดี๋ยวเราจะมาใหม่
จะดูว่าทำได้ไหม
มา ที่จริงมันก็มีสองแถวแหละแต่เราจะเดินไป อะไรนะท่าเรือหน้าบ้านกัน
โอ้
2 กิโล จะไป ก่อนพอดีดูแดดด้วย
เรากินแค่เจอทางขึ้นเลยก็รู้สึกท้อแล้ว
ไหน ขอดูท่าขึ้นเนินถ้ามันสยิวกิ้ว ไปเดินไปกันต่อ
ท้อยัง
เดี๋ยว
ตอนนี้มีคนบ้าสองคนกำลังเดินไปหาท่าหน้าบ้านนะครับ
คือเห็นทางเดินเมื่อกี้ว่าก็คือในรูปอ่ะมันอาจจะดูไม่สูงเลยเว้ย แต่จริงๆแล้วมันลาดชันมาก สามารถฟังเสียงจากรถเมื่อกี้ที่ผ่านไป และฟังเสียงความหายใจ มันเหนื่อยมาก ซึ่งเราต้องเดินอย่างนี้อีก2 โล เราจะดูกัน เฮ้ยถ้าข้างบนมันก็ไม่ละ
เดินเข้าเลย
เรามาแบบลุยๆ เราจะมาแบบลุยๆกัน ซึ่งอารุป้าข้าวเขายังไม่ได้กินเลย
เป็นเศร้าเป็นท้อ เป็นทุกอย่างแล้วมือเว้นใจสู้
โอ้2 โลฉัน ทุกคนว่าจะผ่าน2 โลนี้ไปได้หรือเปล่า ขอพักก่อนนะเหนื่อยที่ผม พักก่อน
เดินมาได้100 เมตร หอบ
ฮะ เราจะเดินไปท่าเรือหน้าบ้านกัน2 กิโล
เดินมาได้100 เมตร
คือ บอกว่าเราจะตะลุยแดดแต่ที่กลางร่มอยู่ แล้วประเด็นคือ รู้สึกท้อเราไม่อยากเดิน2 โลแล้วแต่ว่าเราบอกว่าเราจะเดิน2 โลแล้วก็ต้องเดิน
ถ้าธรรมดาจะไม่นี่ไงไม่กลัวไง ที่มันทางขึ้นเนินอ่ะ
มันขึ้นเนินหมดเลยอ่ะ
ถามว่ากลัวไหม
เริ่มกลัวแล้ว ฮะ เอาไง
ไป
2 โลไหม โอ้ยดูรถที่รนแล้วขึ้นสิ นี่ชิบเองแล้วดูทางที่เราจะเดินขึ้นกันอีกขอถ่ายนี้เพื่อความรู้ว่ามันจะชันขนาดนี้คือมันเนินมากอะ รู้แล้ว2 กิโลตาย ตายค่ะ2 กิโลแน่นอน
เปล่าน่ารถสามไปแค่3 คนเราน่าจะโบกนะ
บุกได้เขาก็จอดแต่เราอ่ะจะเดิน2 โลไงในเมื่อเราบอกเราเดิน2 โลเราก็ต้องเดิน เห็นปะ
อย่างแล้วยกเว้นใจสู้
เราจะมากับสายแบบ adventure คนอื่นขี่
สายลำบากสบายสบายไม่ชอบ
โอ้ใส่เลย โอ้ สบายสบายเสียตังค์20ก็ไปได้แล้ว
ตอนนี้ 11:30 นะฮะ
จริงปะ
บา
ถ้าเกิดไม่ไหวเราก็จอดรถเรียกไงโอ้ยเนาะ วิวสวยมาก แป๊บอยากให้ทุกคนเห็นวิว เฮ้ยคือคนที่มอไซค์อาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยวิวตรงนี้มันสวยมากเลยนะเว้ยเอาเปล่าคนอื่นเขาดูวิวที่อื่นได้
บอกจุดชมวิวอยู่นี่บ้า
เออ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดอย่างนี้มันสวยจริงๆนะ
มันควรเดินอย่างนี้นะตอนเย็นๆนะไม่ใช่ตอนเนี้ยตอนเที่ยง
เออจริงว่ะลืมคิด เอาไงอะกลับไปนั่งรถสองแถวมาเริ่มท้อ
ไปไม่สุด
Derp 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 derp.
เหนื่อยอะก็ดูทางดิคือแบบทางถ้าเกิดใครขี่มอเตอร์ไซค์แล้วผ่านอะคือจะรู้ว่ามันแบบมันเหมือนเดินเดินลงเขาขึ้นเขาอะแต่แค่มันมีฟุตบาทอะเข้าใจปะ แล้วถามก่อนคือเราอะเดินมาต้องนานแล้วเว้ยแล้วอยากรู้ว่า ไอ้ท่าเรือเพื่อนบ้านอะไรนะ
หน้าบ้าน
ท่าเรือหน้าบ้านมันอยู่ตรงไหน แค่ต้องการแค่นั้นเราก็ไม่ดู GPS อะไรเลยก็คือเดินตามรถคันไอ้ฟ้าที่เขาขับกันอะ
อยู่ปลายทางเลยแหละ
ไปทางแห่งฝันจะไกลสักไกล
เคยฟังไหมอีกไกลแค่ไหนคือใกล้อะ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ รถมารับเราเปล่าวะ
ไม่ใช่ เมื่อกี้ตอนเดินมาเจออุบัติเหตุรถล้มน่าจะรถล้มนะฮะ ตอนแรกนึกว่าจะมารับเราโชคดีไป
<laughs>
ไป เดินไปกันต่อ เฮ้ยเราเหมือนจะใกล้ถึงท่าหน้าบ้านแล้ว บอกไปยังวะเดินจนเบอร์ก็คือ เราเดิน2 กิโลหรือยังยังงงอยู่เลย ก็คือตอนนี้2 กิโลของเราก็คือขาเปลี้ยแล้ว เหงื่อออกจุกแร้แล้ว ชุดว่ายน้ำสวยมากเลยอ่ะ
ซื้อ
เดี๋ยวเราจะเดินไปกันต่อ ปะ
เหมือนเราจะถึงท่าหน้าบ้านแล้วหรือเปล่าวะ เฮ้ยใช่หรือไม่ใช่ใช่หรือไม่ใช่แป๊บเขียนเลยแป๊บเดินจนเบอร์ ไม่รู้ว่ารู้แค่ว่าอะไรไม่รู้รู้แค่ว่าเห็น วัดใหม่สำรวยนี่เห็นปะ เอาลมบัง ใช่ปะท่าหน้าบ้านเนาะ
ฟังหน่อยนะ
ใช่ท่าหน้าบ้านใช่เพราะมีรถสีฟ้า
ใช่ใช่ไหม
ท่าหน้าบ้านท่าหน้าบ้าน นี่ไงรถฟ้า ใช่ปะ ไม่ใช่เหรอ
โทษนะครับ ท่าหน้าบ้านไปทางไหน ท่าหน้าบ้าน
อ๋อ
ขอบคุณครับ ได้ครับผมครับ
ขอบคุณนะคะ ถึงท่าหน้าบ้านแล้ว ความรู้สึกว่าเออแม่งไกลว่ะ เฮ้ยแต่ก็ถือว่าอันนี้อยู่ถึงท่าหน้าบ้านโดยการประหยัด โดยจะเหนื่อยประหยัดไปอีก20 บาท แต่ถ้าเกิดใครไม่ว่างก็เสีย20 บาทเถอะนะ นี่เดินตรงมาทางนี้บอกว่า อีกประมาณ100 เมตร โรตีด้วยโรตีโรตี โรตี ไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอด ก็คือตอนนี้หิวมากก็คือมาทะเลต้องกินส้มตำใช่ปะ ก็ต้องกินส้มตำสิจ้ากินส้มตำไก่ย่างเฮ้ยแต่ก็ต้องมากินทะเลสิ โอเคค่อยว่ากันอีกที ขอเดินไปเรื่อยๆเราไม่เหนื่อยเราไม่เหนื่อย
เขาบอกว่าเดี๋ยวให้หาร้านนั่งกินก่อนก็ได้แล้วก็เสร็จแล้วเขาโทรมา
ได้ กินอะไรดี
จะกินอะไรอ่ะ
แต่ตอนนี้เราถึงท่าหน้าบ้านรู้แค่นี้ถึงท่าหน้าบ้านแล้ว ซึ่งเราจะหาร้านกินกันก่อนที่เราจะถึงที่พักแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีว่าจะกินร้านไหนนะ หวานนี่คือที่สุด
จบไปกันแล้วสำหรับเกาะล้าน EP 1 ซึ่งเรายังมี EP 2 อีกนะ ฝากทุกคนติดตาม EP 2 ด้วยแล้วก็ EP ต่อๆไปด้วยนะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องยูด้วย แล้วเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย